สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปินที่ VST ECS ประเทศไทยกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Tech Knowledge ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้มีสาระน่ารู้ด้านเทคโนโลยีสำหรับเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City มาฝากกันค่ะ หลาย ๆ ท่านคงจะเคยได้ยินคำว่า Smart City กันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะว่าเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City นี้ต้องมีเทคโนโลยีสำคัญอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเราไปทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า Smart City คืออะไร เมืองอัจฉริยะคือการผสานรวมวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการพัฒนาเมืองใหญ่ โดยมุ่งเน้นการบริหารทรัพยากรของเมืองอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างการเติบโตที่ยั่งยืน และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมือง ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการ พร้อมลดการทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งการสร้างเมืองอัจฉริยะให้เกิดขึ้นจริงได้นั้นจำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีสำคัญ 3 กลุ่มหลักค่ะ ประกอบด้วย 1 Smart Grid หรือโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ซึ่งเป็นโครงข่ายไฟฟ้าที่นำเอาเทคโนโลยีหลายประเภทมาทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์และการควบคุมอัตโนมัติ เพื่อให้ระบบไฟฟ้ากำลังสามารถรับรู้ข้อมูลสถานะต่างๆ ในระบบได้แบบเรียลไทม์รวมถึงระบบสารสนเทศ ระบบเก็บข้อมูล และระบบการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้โครงข่ายไฟฟ้าสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น มีความสามารถมากขึ้นโดยใช้ทรัพยากรน้อยลง มีประสิทธิภาพ มีความน่าเชื่อถือ มีความยั่งยืนปลอดภัย และที่สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทางนี้ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะต้องครอบคลุมระบบไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งรวมถึงตั้งแต่ระบบการผลิต ระบบส่ง ระบบจำหน่าย จนถึงระบบของผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะ ส่วนประกอบที่ 2 ค่ะ อาคารอัจฉริยะหรือ Smart Building ภายในปี คศ 2050 ประชากรโลกกว่า 70%จะพักอาศัยอยู่ภายในอาคาร และจะยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นในอนาคต ซึ่งหมายความว่าความคาดหวังของผู้อยู่อาศัยจะสูงขึ้นตามไปด้วย อาคารต้องเป็นมากกว่าโครงสร้างผนังและหลังคา สามารถมอบความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้แก่ผู้อยู่อาศัยได้มากขึ้น ดังนั้น อาคารจะต้องมีระบบอัจฉริยะ ที่ทำให้อาคารสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้อยู่อาศัยได้ สามารถเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง และที่สำคัญคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะ ระบบ ICT อัจฉริยะ ในปีนี้อุปกรณ์มากกว่า 50,000 ล้านชิ้นจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ และ 1 ใน 5 ของอุปกรณ์เหล่านี้จะถูกใช้อยู่ภายในอาคาร นั่นหมายความว่าข้อมูลจำนวนมากมายมหาศาลจะถูกสร้างขึ้น หัวใจสำคัญคือเราจะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้และวิเคราะห์ได้อย่างไร จึงจะทำให้เมืองมีความยืดหยุ่นในการบริหาร ในขณะเดียวกันยังสามารถตอบสนองความต้องการในระดับชุมชน และในระดับบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เมืองอัจฉริยะจะเกิดขึ้นได้เมื่อทั้ง 3 ส่วนนี้ทำงานผสานกันค่ะ ดังนั้นทุกฝ่ายจำเป็นต้องทำงานประสานกัน เพื่อนำเทคโนโลยีต่างๆ มาปรับใช้ในการรวบรวม วิเคราะห์แยกแยะข้อมูลอย่างเหมาะสมค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่ความเข้าใจ วางแผนปรับปรุงอย่างสร้างสรรค์ร่วมกัน ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย เมืองอัจฉริยะสามารถเกิดขึ้นในประเทศไทยได้อย่างแท้จริง และในสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามรับชมเทคโนโลยีทันสมัยที่น่าสนใจอื่นๆ ได้อีกในรายการ Tech Knowledge ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ แล้วพบกันค่ะ